หน้าที่สองนะครับผมหน้าแรกได้ทำไปแล้วนะครับที่เป็น student นะครับก็คือที่เป็นหนังสือเรียนนะครับผม หัวข้อที่สามนะครับ L I S อ่านว่า list นะครับลูกลูกลูกนักเรียนทุกคน T E N อ่านว่า t อ่าซึ่นนะครับนะตัวนี้ไม่ได้อ่านว่า ten นะครับนะ ก็เลยอ่านว่า listen นะครับแปลว่าฟัง A N D อ่านว่า and นะครับแปลว่าและ C I R S I N G อ่านว่า sing นะครับแปลว่าร้องเพลง ให้ฟังและก็ร้องเพลงนะครับ จงฟังนะครับและร้องร้องเพลงนะครับเพราะเป็นประโยคคำสั่งนะครับนะคุณครูก็เลยแปลให้ว่าจงฟังและร้องเพลง ในเนื้อเพลงก็คือ hello นะครับ how are you ก็คือสวัสดีนะครับคุณสบายดีไหมหรือว่าสบายดีไหมนะครับ hello hello นะครับ hello how are you I'm fine ฉันสบายดี I'm fine ฉันสบายดี I hope that you are too ฉันหวังว่าคุณก็สบายดีด้วยหรือสบายดีเช่นกันนะครับผม
Students' Book, Start a Unit,
เรามาฟังเสียงเพลงกันดู นะครับ
Exercise three. Listen and sing.
Hello, how are you?
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
โอเคครับเสียงเพลงจบไปแล้วนะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,